โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับพบกับผมเดี๋ยวการแทรกกันอีกเช่นเคย วันนี้นะครับเราก็ยังอยู่ในเกม Princess Connect นะครับผมสำหรับคลิปในครั้งนี้นะครับผมก็จะเป็นการพาเพื่อนๆนะครับมารีวิวน้องมาโฮะซัมเมอร์นะครับผมแล้วก็น้องมาโคโตะซัมเมอร์พร้อมกันเลยนะครับผมคือจริงๆเนี่ยผมตั้งใจจะทำคลิปรีวิวมาโคโตะซัมเมอร์ตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังหาโอกาสในการแบบรีวิวน้องมาโคโตะไม่ได้นะครับแต่ว่าพอดีช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เพิ่งเปิดกาชาได้น้องมาโฮะซัมเมอร์นะครับก็เลยเดี๋ยวถือโอกาสเนี่ยรีวิวพร้อมกัน สอง คนเลยนะครับผมก็สำหรับคอนเทนต์ที่ผมจะพาทั้ง สอง คนเนี่ยไปตะลุยนะครับก็คือคอนเทนต์ Dungeon Extreme สอง แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งอันเนี้ยผมก็เอามาเซอร์ไพรส์พร้อมกันเลยละกันนะครับว่าก็คืออันเนี้ยเดี๋ยวผมอาจจะพาน้อง สอง คนนี้นะครับไปตะลุย Dungeon Extreme สอง นะครับแล้วก็เดี๋ยวจัดทีมนะครับให้จบ Dungeon Extreme สอง เนี่ยจบได้ใน สี่ ทีมนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทีมที่ผมใช้เนี่ยจะประกอบไปด้วยใครบ้าง สำหรับทีมที่ผมใช้ในการจบ Dungeon Extreme สอง ใน สี่ ทีมนะครับผมก็จะมีทั้งหมด สี่ ทีมนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับ ส่วนใหญ่หลักๆนะครับก็จะเป็น หนึ่ง tank สาม damage นะครับแล้วก็ หนึ่ง support นะครับผมอ่าสำหรับทีมแรกเนี่ยก็อย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็จะเป็นมิยาโกะมุยมิมาโคโตะโทโมะแล้วก็ชิโนบุนะครับสำหรับทีมนี้เนี่ยชิโนบุก็จะเป็นตัว sup นะครับแล้วก็น้องมิยาโกะเนี่ยก็จะเป็นตัวแท้งส่วน สาม คนที่เหลือนะครับโทโมะมาโคโตะมุยมิเนี่ยก็จะเป็นตัว damage หลักนะครับผม สำหรับปาร์ตี้ที่สองเนี่ยก็จะเป็นจูน จีต้า คริสติน่า โคกซัมเมอร์นะครับแล้วก็อาริสะนะครับผมอ่าก็สำหรับ ทีมนี้เนี่ยหนึ่งแท้งก็คือจุนนะครับ หนึ่ง support ก็คือโคกซัมเมอร์นะครับแล้วก็สาม damage หลักนะครับก็จะเป็นจีต้าคริสติน่าแล้วก็อาริสะนะครับผม อ่าแล้วก็ทีมที่สามนะครับก็จะเป็น ชิซุรุยูคารินะครับ เคียวกะแคลซัมเมอร์แล้วก็น้องมาโฮซัมเมอร์นะครับ ก็ทีมนี้เนี่ยผมขอเรียกว่าเป็นสอง sup สาม damage แล้วกันนะครับ เพราะว่าชิซุรุเนี่ยผมมองว่ามันไม่ใช่ sup แต่ด้วยความที่ passive ของชิซุรุนะครับคือถึกกายภาพนะครับผมก็เลยสามารถรับ damage จากบอสได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผมแล้วกอบกับทีมที่สามเนี่ยมันเข้าในช่วง phase ที่สองของบอสแล้วนะครับก็คือบอสเนี่ยจะโจมตีปกติช้ามากนะครับแล้วก็บอสเนี่ยก็จะเรียกลูกน้องออกมาใช่ไหมอ่าทำให้ชิซุรุเนี่ยก็สามารถรับการโจมตีของบอสได้ง่ายขึ้นนะครับ อีกอันนึงที่สำคัญสำหรับปาร์ตี้สามนะครับก็คือทีมนี้เนี่ยจะไม่กด auto นะครับเราจะกด manual นะครับเพราะว่า เอ่อน้องยูคาริเนี่ยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องกางโล่นะครับคือถ้าสมมติเรากางโล่อะมันจะกลายเป็นว่า skill ของยูคาริที่จะเพิ่ม ที พี ให้กับคนที่น้อยสุดในทีมอ่ะเออมันจะกลายเป็นไปเพิ่มให้ตัวเองนะครับทำให้แบบบางทีอ่ะมันเสียรอบที่จะเพิ่ม ที พี ให้กับเพื่อนในทีมนะครับผมอ่าก็ต้องระวังในส่วนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ทีมสุดท้ายนะครับก็จะประกอบไปด้วยโนโซมิมาโคโตะซัมเมอร์เอริโกะ ซูซึนะแล้วก็ชิโอรินะครับทีมนี้เนี่ยก็จะขอเรียกเป็นหนึ่งแท้งสี่ damage เลยนะครับเพราะว่าเลือดของบอสเนี่ยมันจะเหลือประมาณสองล้านนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือบอสเนี่ยมันจะโจมตีช้ามากนะครับซึ่ง เอ่อ โนโซมิเนี่ยนะครับมันเป็นแท้งที่มีทั้งถึกกายภาพแล้วก็ฮิวให้กับเพื่อนรอบข้างด้วย ซึ่งเวลาบอสโจมตีมันจะโจมตีโดน สอง ตัวหน้านะครับ ก็คือโนโซมิแล้วก็มาโคโตะซัมเมอร์ซึ่งโนโซมิอ่ะมันสามารถฮิวมาโคโตะขึ้นมาทันได้นะครับผมก็ไม่ต้องกังวลในส่วนนี้นะครับอ่ะ คร่าวๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ สี่ ทีมที่ผมใช้ในการจบบอส Dungeon Extreme สอง นะครับผมอ่ะโอเคก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับผม
やってやるぜ。
任せてください。ファントムテラー。
燃えてきたぜ。ぶっ飛べウルフェンファイト。
倒すの。プリンにしてやるの。
ついてこれるかな。
さすがですね。
こう。
現出せよ天皇破断剣。道を開けな魔物ども。覚悟はできてるね。行くよ。三熊流奥義アシュラ。
すごいです。
邪魔だ。
そこです。
これが私の剣。
基地を周回します。
邪魔だ。ついてこれる覚悟はできてるね。三熊流奥義
痛いです。任せてください。ファントムテラー。
ウルフェンファイト。これが私の剣。
おやつの時間なの。
すみません。基地を周回します。
これでどう？ついてこれるか。覚悟はできてるね。三熊流奥義。これが私の剣。食らいやがれ。現出せよ天皇破断剣。
プリン、プリンにしてやるの。
ひどいです。安らかに眠れ。ファントムテラー。
これが私の剣。覚悟はできてるね。三熊流奥義。
あれれれれ。
恐怖を刻みます。
おやつの時間なの。
ついてこれるかな。
そこです。ひどい。
覚悟はできてるね。三熊流奥義
任せてください。
アシュラ。
ファン、このままでは
あれ、プリン、
未練が残
プリンにしてやるの。
りそうです。
おやつの時間なの。死んじゃう。もう死んでたの。ドクロ都になっちゃうの。
正義のために。
一気に行くよ。テンペストブレード。
狂気の時間だ。負けられない。いつまでも見てくれ団長。ナンバーズアバロン。
一気に決めるよ。あなたを貫く。一気に行くよ。テンペストブレード。
行くぞクリスチャン。インフェルノシールド。いつまで持つかな。神と言うな。狂気の時間だ。
一気に決めるよ。あなたを貫く。次で決めるよ。
見てくれ団長。ナンバーズアバロン。
一気に行くよ。テンペストブレード。一気に決めるよ。あなたを貫く。お役に立ちます。オーシャンヒール。
神と言うな。狂気の時間だ。
お役に立ちよ。一気に決めるよ。あなたを貫く。
行くぞクリスチャン。インフェルノシールド。
一気に行くよ。テンペストブレード。
受けてみろ。宴の始まりだ。ナンバーズアバロン。
や
いつまで
一気に決めるよ。あなたを貫く。いや、
狂気の負けられない。
一気に行くよ。テンペストブレード。一気に決めるよ。あなたを貫く。オーシャンヒール。
楽しもうか。
お役に立ち
見てくれ団長。ナンバーズアバロン。この手で守る。インフェルノシールド。いつまで持つかな。受けてみろ。な、まあ、この兜死んでも外させない。
ごめんクリスチャン。
バカンスの邪魔よ。くるりんぱー。ずぶ濡れにしてあげる。こっち見んな。ジロジロ見るんじゃないわよ。お魚はんと一緒にメルヘンサマーパレード。全力を出します。コスモブルーフラッシュ。
あなたに力を。
任せて習った通りです。お姉ちゃん冷たいです。沈め。やれるよ。お姉ちゃんも本気だよ。セイクリッドパニッシュ。お魚はんと一緒にメルヘンサマーパレード。こっち見んな。ジロジロ見るんじゃないわよ。全力を出します。コスモブルーフラッシュ。いきますよ。みんなのお姉ちゃん。お魚はんと一緒にメルヘンサマーパレード。任せて。冷たいです。
あなたに力を。
お姉ちゃんも本気だよ。セイクリッドパニッシュ。習った通りです。そう。お魚はんと一緒にメルヘンサマーパレード。こっち見んな。ジロジロ見るんじゃないわよ。
大丈夫。
全力を出します。コスモブルーフラッシュ。どきなさい。お魚はんと一緒にメルヘンサマーパレード。全力を出します。コスモブルーフラッシュ。
ごめんね、情けないところ見せちゃったね。うん、私だって頑張ってるのに。エリコにお任せを。
ごめんね、遠ざかるわ。お待たせ。ショータイム。リズム上げるよ。
いい開放感だ。オラオラ、はじけ散れサマーオルフェンブリッツ。
外しません。私の全力です。エンチャントアロー。元気をお届け。いけいけだね。強く外さないで。ヨロ。ハートブレイク。
葬ります。覚悟はいいですわね。デッドリーパニッシュ。
キラッさすがだね。
生かしておけません。
まだやれますれ。いくよ。えい、外しません。エンチャントアロー。
邪魔です。
早く強く鋭い。
生かして。いい開放感だ。サマーオルフェンブリッツ。重ね切りだ。
お待たせ。リズム上げるよ。
葬ります。デッドリーパニッシュ。
外しません。エンチャントアロー。いい感じ。外さないで、ヨロ。私だって元気をお届け。
生かしておけません。味わい
いえ、キラキラをあげる。
な。ほら、いい開放感だ。サマーオルフェンブリッツ。
外しません。エンチャントアロー。うちら最強じゃね？
อ่าโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวมาโคโตะซัมเมอร์และน้องมาโฮะซัมเมอร์นะครับผมในการผ่าน บอส Dungeon Extreme สอง นะครับ จบใน สี่ ทีมนะครับผม อ่าก็อย่างที่เห็นเลยว่าอย่าง damage ของน้องมาโฮะเนี่ย ก็ทำ damage เทียบเท่ากับเคียวกะเลยนะครับผมนี่ขนาด สาม ดาวนะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าอันเนี้ยคือ rank สิบสาม หก ช่องนะครับ ยังไม่ได้ดันขึ้น rank สิบสี่ ส่วนน้องมาโคโตะซัมเมอร์เนี่ยนะครับก็หน้าที่ของน้องเขาคือการลดเกราะอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นน้องเขาก็จะไม่ใช่ตัว damage หลักนะครับ คนที่แบก damage หลักในทีมสุดท้ายเนี่ยก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยก็จะเป็นน้องเอริโกะนะครับแล้วก็น้องซูซึนะน้องชิโอริอะไรอย่างนี้นะครับผม อ่าคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวของสองสาวซัมเมอร์นะครับในการผ่าน Dungeon Extreme จบใน สี่ ทีมนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรนะครับเกี่ยวกับเกม Princess Connect หรือว่าเกมอื่นๆก็ตาม ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมเร็วกันแซดก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ